ไอ้โอ้ยเสียไปกี่ ไอ้บ้องเราต้องอ่านเดี๋ยวอ่านโม่ลุนอ่านหัวหน้าค่ายแตกมาได้ ผิดประเภทเลยขนาดน่ะ
สวัสดีครับนี่คือการแข่งขันกีฬาเปตองกระชับมิตรครับที่สนามเบอร์18ครับ เป็นการเล่น2-1ครับกำลังเข้ามาคืออุ้มครับ คนเดียวครับ
ที่ไม่ตรงเขาเบียดอีกอยู่เนี่ยลูกเพ่
แม่นมาตรงว่าเปลี่ยนมาเอา40ปัดบัง
ตรงครับ
คิดว่าเขาเปลี่ยน 40
กับ โดโด้ครับ
เอาเถอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลย
ไหนวะ
ก็มาแล้วครับตรงนี้
เขาเบียดอีหลีได้ไหน
ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ลูกเพ่ ไปแย่หรอกเฮ็ดหยาเขาว่าเปลี่ยนกับท่านเขาหัว
ถึงว่า โอ้ เอาไปตีแล้วแต้ม
โดโด้ก็ต้องเข้าครับ
ถูกรับไม่ถูกเสีย
น่าที่จะไม่ถึงครับ
เนี่ยนะครับ2-2ครับต่อ2ตามเชิญต่อ2นะครับ
ก็มาเก็บแต้มที่2ครับ
โอเค2คะแนนแน่นอน
น่าจะได้ครับ
ไม่มีออก
ตัวน้ำเฉยเลยอ่ะ
ไม่มีออกไม่มีออก
ตรงนี้ล้นครับสู้เกินครับ
เดี๋ยวว่าไกลว่าไกลว่าไกล3-0นึงอ่ะ
แต้มเดียวครับ
กิ๊บ
ไปจากค่ายไหม